ห้าอันดับมอเตอร์ไซค์ที่โคตรเท่ ไป นี่นะครับอันดับที่ห้า แซคโค บอกได้เลยว่ามอไซค์ตัวนี้เนี่ยครับ ทั้งสวย เอ้ยไม่ใช่ ผมหมายถึงมอไซค์นะครับ มอไซค์นี่สวยมากๆเลยนะครับ ล้อ เป็นแบบล้อเล็ก และมีขนาดกว้าง นี่ดูนะครับ จะเห็นว่า ล้อเขาจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางเล็ก และแปลก กว่าปกตินะครับ และ อันดับที่สี่ Voxan Wattman Voxan Wattman นี่ มอไซค์นี้ยังกับมอไซค์ ที่เอามาจากโลกอนาคตเลยทีเดียวครับ เพราะ มีไฟ อยู่ เกือบรอบคันครับ ตัว เบาะเป็นสีน้ำเงิน ส่วนใหญ่เป็นสี เงินครับ และก็ล้อคล้ายๆเซ็กโคเลยครับ อันดับที่สาม Suzuki Biplane ฟังไม่ผิดแล้วครับ Suzuki Biplane Plane นี่เพราะว่ารถมอเตอร์ไซคันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจาก เครื่องบิน ครับ ท่านผู้ชมลองสังเกตดีๆว่าตัวรถนี่จะหน้าตาแปลกประหลาดไปจาก รถมอเตอร์ไซค์อื่นๆ เพราะ เขา สร้างให้ คล้ายกับเครื่องบินไงครับ อันดับที่สอง Ducati หนึ่งสองเก้าเก้า Superleggera นะครับ ตัวนี้เนี่ยทั้งเท่ทั้งแรงครับ ดูจากเครื่องแล้ว แรงจริงๆเลยครับ ตัวนี้เนี่ยสีก็เท่นะครับ เป็นสีแดง สลับกับขาว ตัวนี้แรงจริง ไม่เชื่อต่อไปดูภาพต่อไปเลยนะครับ นี่พี่คนนี้เขาโหซิ่งจนล้อหน้าลอยเลยเนี่ย แรงจริงๆ เจ๋งใช่ไหมล่ะ อันดับที่หนึ่งและมาอันดับสุดท้ายแล้วนะครับ Ballistic Cycle สามสิบ Hub Breeze Well Twin Turbo Harley Bagger นะครับ ตัวนี้เนี่ย เท่มากๆเลยครับ เพราะ ล้อหน้าของมันแปลกกว่ารถอื่นๆเลยครับ ล้อหน้ามันท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ เป็นทะลุโปร่งใสไปเลยนะครับ เพราะไม่มี อะไร อยู่ตรงส่วนกลางของล้อเลยครับ เป็นโล่งๆให้ท่านผู้ชมเห็นว่า อย่างกับโลก อนาคตเลยครับ เจ๋งมากๆเลย